ครับ วันนี้สล่าห้าเมืองนะ พามาเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ตรงนี้นะ ผมมาที่ สถานที่แห่งหนึ่งนะ จะเห็นมีสระน้ำกว้างๆครับผม วัดนี้วัดใหญ่นะ กว้าง วัดนี้ผมเคยมาอยู่ สองครั้งประมาณนั้น ตอนที่เขามีงานฉลอง พระธาตุใหม่ที่วัดนี้นะผม มีงานอะไรก็ไม่รู้นะ เขาจุดบั้งไฟกัน ผมเคยมาถ่ายทำนะ ตรงนี้วัดตรงนี้นะมันสำคัญ กับหนึ่งใน เรื่องราวของประวัติศาสตร์เวียงเมืองยองนะผม วัดตรงนี้ชื่อว่าวัดฮ่องช้างนะ วัดหรือว่าวัดร่องช้าง เมืองยองนี่จริงๆเราจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเวียงเจียงจ้างนะ หรือว่าเวียงจ้างคุบ เมืองจ้างคุบนะ ตรงนี้ผมได้สอบถามผู้รู้มาแล้ว สมัยก่อนนี่จะไปเรียกอีกอย่างหนึ่งผม ก็บางคนอาจจะไม่รู้นะ สังเกตที่เมืองยองนะ ช้างจ้างนะ เป็น สัญลักษณ์ของเมืองนี้ก็คือ บนพระธาตุหลวงจอมยอง ถ้าใครขึ้นไปไหว้สักการะบนพระธาตุหลวงจอมยองจะมีรูปช้างนะฮะ ที่เขาปั้นหลายๆตัวเรียงกันตรงฐานของพระพุทธรูปใหญ่ ตรงพระพุทธรูปนอนนะผม ให้สังเกตนะ อันนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของช้างอย่างหนึ่ง แล้วก็ตรงที่หน้าวัดหัวข่วงเมืองยองเขาจะมีปั้นช้างใหญ่ๆเอาไว้ตรงประตูนะ ซุ้มประตูใหญ่ๆ ตรงข้างหน้าวัดให้สังเกตนะผม จะมีรูปช้าง แล้วก็เกี่ยวเนื่องด้วยการพิธีการทำบุญต่างๆ นี่การออกสลากของเมืองยองนี่เขาจะมีเห็นเขาสานรูปช้างเป็นตัวใหญ่ๆนะ ช้าง รูปช้างตัวใหญ่นะ เวลาเขาทำบุญ ประจำปีของเขานี่ ช่วงก่อนผมก็ไปถ่ายทำที่หนึ่งนะ จะมีรูปช้างนะผม ก็เกี่ยวเนื่องด้วย ช้างประวัติ ที่ว่าเมืองยองนี่เคยมีอยู่นะผม ว่ากันว่านี่ตามตำนาน ตามนิทาน ตามเรื่องเล่าโบราณทางเมืองยองสมัยที่เรียกว่า กษัตริย์ หรือว่าเจ้าฟ้า เจ้าชาย กษัตริย์ทางเมืองเชียงรุ่งนะ สิบสองปันนานะ ย้ายเมือง ลงมานะ มาตั้งเมืองถิ่นฐานใหม่นะ จริงๆแล้วเมืองยองจะมีอยู่สองเมืองนะผม เมืองเก่าก็คือเมืองเวียงใจ ถ้าใครเคยไปเมืองนี้ก็ผมไปสำรวจมาแล้ว เมืองเวียงใจนี่มีจริงๆด้วย มีหนองเก่า มี หลักฐานอยู่นะ จากเมืองเวียงใจก็มาถึงข้ามมาที่เมืองยองนะผม เพราะฉะนั้น สมัยนั้นนี่ เขาว่ากันว่าในตำนานในนิทานนะ เจ้าฟ้ากษัตริย์สมัยนั้น เขา นำช้างนะ สองปันนา หรือว่าขี่ช้างขี่ม้าประมาณนั้นผม มาถึงที่เมืองยองนะ ก็จะผ่านมาแถวนี้นะผม แถวนี้แหละ แล้วก็น่าจะเป็นที่พักช้างนะ เขาว่าเป็นที่อยู่พักช้าง ที่อยู่ของช้างนะ ช้างเยอะสมัยนั้น แล้วก็ช้างเดินไปเดินมาอะไรประมาณนั้น แล้วก็เกิดเป็นร่องเป็นรอย เป็นสถานที่ที่เรียกติดปากว่าร่องช้าง ร่องช้าง หรือว่าบ้านฮ่องจ้างนะ ประมาณนั้นผม ตามตำนานนิทานเขาว่าไว้นะผม แล้วก็บางทีก็ จะเรียกอีกอย่างก็ เมืองยองว่าเมืองจ้างเวียงจ้างคุบ จ้างมูบช้างคุบนะบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่ตรงนี้มีจริงด้วยนะ ผมไปสอบถามผู้รู้มาละเวียงจ้างคุบ เวียงเจียงจ้างนะครับผม หลายคนนี่บางคนอาจจะไม่รู้นะ วันนี้ผมมาตรงนี้นะพามาเห็นช้างนะวัดร่องช้าง นะครับผมจะมีช้างใหญ่ๆเป็นสัญลักษณ์อยู่หน้าวัด หลายตัว 3-4 ตัวตัวนี้ก็ ประตูวัดเขา ปั้นรูปช้างใหญ่ๆไว้นะ เรียกว่าวัดร่องช้างฮ่องจ้างนะ เขาก็ตั้งชื่อตาม โบราณสถานที่ของ เมืองยองที่ผมได้กล่าวมาไว้นะผม ตำนานเวียงเมืองยองนะ เวียงเจียงจ้างเวียงจ้างคุบ ตัวนี้วัดฮ่องจ้างนะครับผม นี่ก็คือเรื่องราวนิดๆหน่อยๆนะผมนำมาเสนอ ให้ได้ความรู้นิดๆหน่อยๆสำหรับเวียงเมืองยองนะครับผม เดี๋ยวจะเอาเรื่องราวอย่างอื่นมาเล่าต่อนะ เกี่ยวกับเรื่องเมืองยองนะผม ขอบคุณครับผม